นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัฒัง n g ถังปะกาเสินโตศัทธาอะหอิมักะวิตะอุปะวิมักสะนะโม กินดามณีสหโคตสัตตเทวานังมนุสสะเทวานังอะมนุสสะเทวานังสัมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัตเฉยิปฤิเทวันติปิยังมักมักมณีกินดาปัญจธานังภาษาโกมังภาษีโกมังติลันทัสสะ นบมามีหังสัพเพชนาพะหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังติยินสียังเทวมนุสานังปิยยนาคะสุปันนานังติยินสียังนกมามีหังพุทโธโสภะวาธัมโมโสภะขวาสังโฆโสภะขวา อิน,น,นอทัสนีหาพงมมัศเนีหาอิทธิเสนีหาปราชาเทวีมณีรักขังติยังมะมะพุทธังม,มินักชาลีติพระอระหังสัพพะลาคังตริสิสธิมีตักังทันงปกาเสนตูสัทธา จินดามณีสหโคตสัตตังเทวานัมมนุสสาเทวานัมอัมนุสสะเทวานัมสัมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัตเฉยิปภริเทวติปิยังมักมักมณีจินดาปัญจธานังภาษาโกมังภาษีโกมังปิลังทัสสะ นักมามิหังสพเพชนาภูชนามหาจินดาเอหิพุทธังติยินสียังเทวมนุสษษานังติยโยนาคะสุปันนานังติยินสียังนักมามิหังพุทโธโสภะขวาธัมโมโสภะควาสังโฆโสภะขวาอินทัสนหา อมมกสนหายทิเสนหาราชาเทวีมณีรักขังติยังมะมะพุทธังมินักชาลีติพระตะรัังสัพพลาอังประสิทธิดนตะบ,บังทังปกาเสนตูสัทธาอหาัอิม,อม,มักอวิตรักปุมมักตักนัโมจินดามณี สหโคตสัตตังเทวานังมนุษสสะเทวานังอมนุสสัเทวานัง,นนงสัมมณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคัตเฉยิปฤเทเิวันติปิยังม,ะมะักมักมณีจินดาปัญจธานังธาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทัสสะ นักมามีหังสัพเพชนาผหะหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังติยินสียังเทวมนุษสานังปิยโยนาคสุปันนานังติยินสียังนักมามีหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทัสนหา พรม,มสัสเนหาอิทธิเนิหาราชาเทวีมณีรักขังติยังมะมะพุทธสสังมินักชาลีติพระตรหังสัพพลากังประสิทธิเมสัเมตตังถังปกาเสนตสาาูสัทธาอหะอิมะกอวิตตอุปะมิม,ะมักตัะโมจินดามณี สหโคตสัตตังเทวานังมนุสสะเทวานุนอมนุสสะเทวานุสัมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัตเยียปริตเทวติปิยม,ะมะักมักมณีจินดาปัญจธานัมทาสาโกมังทาสีโกมังปิลังทัสสะ นักมามีหังสพเพชนะหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังติยินสียังเทวมนุษสานังปิยโยนาคะสุปันนานังติยินสียังนักมามีหังพุทโธโสภะควาธรรมโมโสภะควาสังโฆโสภะขวาอินทัศนีหา พรมมักสนิหายทีเสนหาราชาเทวีมณีรักขังติยังมะมะพุทธ,ธังมินักชาลีติพระอะระหังสัพพลาอังประสิธทธิเมิตัปังทันงปะกาเสนตูสัทธาอิมักอวิสัพุะมิมักนักโมจินดามณี สหโูตสัพตังเทวานังมนุษสสะเทวานังอมนุสสเทวานังสมณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคัตเฉยิปปฤริเทวันติปิยังม,ะมะักมักมณีจินดาปัญจทานังภาสาโกมังธาสีโกมังปิลันทัสสะ นักมามีหังสเพชนาภูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษสานังปิยโยนาคสุปันนานังปิยินสียังนักมามีหังพุทโธโสภะควาธรรมโมโสภะควาสังโฆโสภะควาอินทัสนหา พรม,มัสนิหายิทธิสนิหาราชาเทวีมณีรักขังติยังมะมะพุทธสังมินักชาลีติพระตรหังสัพพลาอังประสิทธิ์คิดนตะอังทัณปกาเสนตูสัทธาอหิมะอวิตะอุปะมิมัสสันกนโมจินดามณี สหาโคสัตตังเทวานุมนุสสาเทวานังอัมนุสสเทวานุสนสัมมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัสเฉยิปภริเทวันติปิยังมักมักมณีกินดาปัญจธานัมทาสากมังทาสีโกมังปิลังทัสสะ นักมามีหังสัพเพชนาภะูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุสษษานังปิยโยนาคะสุปันนานังติยินสียังนักมามีหังพุทโธโสภะควาธัมโมโสภะวาสังโฆโสภะวาอินทสศนหา พม,มัสนนหายทีเนหาราชาเทวีมณีรักขัติยังมะมะพุทธ,ธังมินักชาลีติพระอระัครหสัพพลาอังประสิทธิเมตะบังทันปกาเสนตูสัทธาอิมักอวิตักอุปมิมักตักนโม จินดามณีสหโคตสัตตเทวานังมนุสสาเทวานุอัมนุสสเทวานุงังสัมณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคัตเฉยิปฤทเทวสิปิยังม,ะมะักมักมณีจินดาปัญจธานัมทาษาโกมังภาษีโกมังปิลังทัสสะ นักมามีหังสัเพเชานาภูชนามหาจินดาเอหิพุทธังติยินสียังเทวมนุสานังติยโยนาคสุปันนานังติยินสียังนักมามีหังพุทโธโสภะวาธรรมโมโสภะขวาสังโฆโสภะขวาอินทัสนหา พรมัสนิหายิทธิสนิหาราชาเทวีมณีรักขังติยังมะมะพุทธ,ธังมินักชาลีติพระอรหังสัพพลาอังปรสิทธิ์คิดเมตบ,บังทังปกาเสตสาาูสัทธาอหิมักอวิตะอุปามิมักสันะโมจินดามณี สหโคตสัตตเทวานังมนุสสาเทวานังอมนุสสเทวานังสัมณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคัตเฉยิตริเทวันติปิยังม,ะมะักมักมณีกินดาปัญจธานังธาสาโกมังทาสีโกมังปิลังทัสสะ นัามามิหังสเพชลาภะหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังติยินสียังเทวมนุสานังติยูนาคะสุปันนานังติยินสียังนักมามิหังพุทโธโสภะควาธัมโมโสภะควาสังโฆโสภะขวาอินทัสนีหา พม,มักสนิหาอิทธิสนิหาราชาเทวีมณีรักขังติยังมะมะพุทธะสังมินักชาลีติพระตรหังสัพพลาอังปราสิธิเมสังทันปกาเสนตูสัทธาอาหาอิมะคอะวิตะอุปมิมัคะนะโมจินนามณี สหโูฏสัตตเทวานังมนุสสะเทวานุนอมนุสสเทวานัง,นนงสัมมณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคตเฉยิปฤิเิวันติปิยม,ะมะักมักมณีจินดาปัญจธานัมาสาโกมังทาสีโกมังปิลังทัสสะ นักมามิหังสัพเพชาผะภูชนามหาจินดาเอหิพุทธังรติยินสียังเทวะมนุษสานังปิยยนาคสุปันนานังติยินสียังนักมามิหังพุทโธโสภคววาธรรมโมโสภคววาสังโฆโสภะวาอินทัศนีหา พม,มัสนนหาอิทิเนหาราชาเทวีมณีรักขังติยังมะมักะพุทธสังม,มินักชาลีติพระตะร,ระหังสัพพลาอัประสิทธิิเน